ส่วนต่อมาคือ สมองส่วนกลางนะคะ หรือว่า midbrain นะคะ midbrain มีอะไรบ้างนะคะ เรา ก็จะดู นะคะ นะหลักๆเนี่ย midbrain ก็จะพบส่วนที่เรียกว่า corpora quadrigemina quadri แปลว่า4นะคะนิสิตเป็นรากศัพท์ เพราะฉะนั้นมันคืออะไรก็คือ เป็นอันนี้เป็นภาพสมมุติที่อาจารย์วาดมาให้ดูเดี๋ยวอาจารย์จะเอาภาพจริงสมองจริงให้นิสิตดูอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือ4จุดกลมๆเนี่ยเขาเลยเรียกว่า quadrigemina คือ4จุดนึกออกไหมคะ2จุดข้างบนนะเราจะเรียกว่า superior colliculus นะคะ superior colliculus ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับภาพนะคะการเคลื่อนไหวของตานะคะโดย ใช้เส้นประสาทสมองคู่ที่3นะคะคือ oculomotor นะคะ nerve นะ เซลล์ประสาทต้นกำเนิดคือ oculomotor nucleus นะคะ ส่วนที่อยู่อีก2จุดข้างล่างสีแดงๆเนี่ยเราจะเรียกว่า inferior colliculus ทำหน้าที่เกี่ยวกับการได้ยิน reflex ของการได้ยินต่างๆนะโดยมีเส้นประสาทสมองคู่ที่4ที่เรียกว่า trochlear nucleus หรือ trochlear nerve trochlear nucleus ขอโทษ trochlear nucleus เนี่ยคือเซลล์ประสาทต้นกำเนิด นะคะแต่ถ้าเป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่4เราจะเรียกว่า trochlear nerve นะคะ ตรงเนี้ย ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า midbrain นะส่วนที่เป็นแท่งๆตรงเนี้ยเราก็จะเรียกว่า cerebral peduncle นะคะ ซึ่งใน midbrain เนี่ยก็จะมีพวก สารนะคะที่เรียกว่า substantia nigra นะ nigra แปลว่าสีเทานะคะ substantia nigra ก็คือบริเวณนี้ ที่อาจารย์เอามาให้ดูอันนี้คือภาพที่เรามองจาก ข้างล่าง ไปข้างบนหัวเรานะ นึกออกไหมคะ นะ ก็ตัดขวางถูกไหมคะตัดขวางเสร็จเรามองจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะก็จะพบ ตรงบริเวณเนี้ย นะคะ midbrain เนี่ยสีเทาๆตรงบริเวณนี้ นะคะเขาก็จะเรียกว่า substantia nigra คนปกติเนี่ยเราจะมี substantia nigra นะคะแต่เมื่ออายุมากขึ้นหรือว่าคนที่เป็นโรคพาร์กินสันนะ substantia nigra ตรงเนี้ยเขาก็จะมีสีที่จางหายไปเห็นไหมคะสีเทาๆหรือว่าที่ย้อมติดสีตรงเนี้ยเขาไม่มีแล้ว มันก็จะทำให้เกิด การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของร่างกายนะคะ จะมีอาการแสดงอะไรได้บ้างนะ ก็จะพบตั้งแต่การแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อหรือที่เราเรียกว่า rigidity มีการเคลื่อนไหวที่ช้ากว่าปกตินะคะ bradykinesia เวลาเดินก็จะทื่อๆช้าๆนะ สีหน้าท่าทางของอารมณ์ ก็จะไม่มีการแสดงสีหน้าต่างๆนะคะ จะเป็นคนที่หน้าตายนะ แล้วก็นิ้วมือเนี่ยก็จะมีการสั่นคล้ายกันปั้นลูกกลอนนะคะ ก็คือ เหมือนเรา เคลื่อนไหวเหมือนปั้นลูกกลอนอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมคะนะขณะที่อยู่นิ่งๆนะคะ ก็จะมีการสั่นหรือ resting tremor นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราให้คนไข้เอื้อมไปหยิบแก้วน้ำอย่างเงี้ย มีเป้าหมายหรือกิจกรรมให้ชัดเจน คนไข้ก็จะทำได้นะคะ แล้วก็ไม่เกิดการสั่นนะ แต่ว่าถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะเขาจะสั่นโดยอัตโนมัติสั่นเองเลยนะคะ อันนี้คือ substantia nigra หายไปจางไปนะคะ เป็นโรคพาร์กินสันนะ